สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พบกับดิฉันจรูญศรีชินสารป้าจิ๋มนะคะ ซึ่งเราออกอากาศผ่านหลายช่องทาง ช่องทางแรกก็คือระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นอกจากนี้ยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานี ก็สามารถที่จะกดติดตามและรับชมรับฟังเราได้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับกรมควบคุมโรคเตือนประชาชนช่วงหน้าฝนนี้ระวังป่วยด้วยโรคตาแดงนะคะ กรมควบคุมโรคเตือนประชาชนช่วงหน้าฝนนี้ ระวังป่วยด้วยโรคตาแดงแนะล้างมือให้สะอาด เพราะว่าในช่วงนี้จะมีโอกาสพบผู้ป่วยโรคตาแดงเพิ่มขึ้นได้นะคะ เนื่องจากโรคนี้พบมากในช่วงฤดูฝนค่ะ และสามารถติดต่อกันได้ง่าย ระยะการติดต่อไปยังผู้อื่นก็คือประมาณ 14 วัน โดยการสัมผัสกับน้ำตานะคะ หรือจากการใช้สิ่งของร่วมกัน อย่างเช่น แก้วน้ำ จาน ชาม ผ้าเช็ดหน้า โทรศัพท์มือถือที่เปื้อนเชื้อจากมือของผู้ป่วยแล้วมาขยี้ตาค่ะ หลังผ่านไป 24 ถึง 72 ชั่วโมงนะคะ ผู้ที่สัมผัสจะเริ่มมีอาการอักเสบของเยื่อบุตาค่ะ โดยมีอาการตาแดง ระคายเคืองตา ปวดตา น้ำตาไหล แสบตาเวลาถูกแสงนะคะ มีขี้ตามากกว่าปกติด้วยค่ะ อาจมีเลือดออกใต้เยื่อบุตาขาว แล้วก็มักเป็นทั้งสองข้างเลยนะคะ อาการเลือดออกจะทุเลาภายใน 7-12 วันนะคะ โรคนี้สามารถหายเองได้ค่ะ หากไม่มีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำ แต่อาจมีอาการแทรกซ้อนทางระบบประสาทตามมาได้ค่ะ ทางกรมควบคุมโรคขอแนะนำวิธีการป้องกันสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อโรคตาแดงก็ได้แก่คือ 1 เราต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ 2 ไม่คลุกคลีใกล้ชิดหรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยค่ะ 3 ถ้ามีฝุ่นละอองหรือน้ำสกปรกเข้าตานะคะ เราควรล้างตาด้วยน้ำสะอาดทันทีค่ะ 4 เราก็อย่าปล่อยให้แมลงหวี่หรือแมลงวันตอมตาด้วยนะคะ 5 เราก็ต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดร่างกายของเรา แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ก็อย่างเช่นเสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนให้สะอาดอยู่เสมอด้วยนะคะ ส่วนผู้ป่วยโรคตาแดงเราก็ไม่ควรขยี้ตาค่ะ ระมัดระวังอย่าให้แมลงวันหรือแมลงหวี่ตอมตา การเช็ดขี้ตาให้ใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดด้วยนะคะ และที่สำคัญเราก็ควรล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่บ่อยๆ แล้วก็ควรหยุดเรียนหรือหยุดงานรักษาตัวอยู่ที่บ้านประมาณ 1-2 สัปดาห์จนกว่าจะหายนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้โรคตาแดงรุกราม หรือติดต่อสู่คนอื่น สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร 1422 ขอพักสักครู่ช่วงหน้าพบกับช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ